ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาเเกะหนัง ก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง The Watchers นะครับ ก็เป็นหนังจากทางค่าย Warner Brothers ที่ร่วมมือกับทาง M. Night Shyamalan ที่เรื่องนี้จะไม่ได้กำกับโดย M. Night นะครับ แต่ว่าจะกำกับโดยลูกสาวของเขาอย่าง ishana shayamalan นะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนแปลกหน้าสี่คนที่มาเจอกันในสถานที่ในป่าทึบ ทุกๆคืนก็จะมีบางอย่างมาเฝ้าดูพวกเขาเวลากลางในเวลากลางคืนนะครับ ก็หลังดูจบอ่ะสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่านี่เป็นหนังที่เปิดหัวมาได้โอเคเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตามแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ค่อยได้ ด้วยการที่ผมดูแค่ตัว teaser นะ ไม่ได้ดูตัวอย่างเต็ม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้รู้อะไรแบบเยอะมากมายครับ ถามว่ามันดูไหลลื่นไปได้ทั้งเรื่องไหม มันก็อาจจะมีแบบกระท่อนกระแท่นบ้างนิดนึง คือช่วงท้ายๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันกลับกร่อยไปนิดนึงอ่ะ แล้วการที่แบบมันเฉลยแบบหลายๆปมในเรื่องแล้วอะมันทำให้เหมือนแบบหนังแบบจบแล้วอะแต่ว่าเหมือนกับในเรื่องเนี้ย เหมือนเขาอยากจะใส่ไอเดียลงไปต่ออะแล้วปัญหาเลยคือตัวหนังมันเอาจุดนี้ไม่อยู่จริงๆครับทำให้พอดูจบอะจบแบบจบจริงๆแล้วอะมันยังรู้สึกแบบกระท่อนกระแท่นอะคือเข้าใจแหละนะว่าต้องการจะใส่ signature ของผู้กำกับ M. Night Shyamalan ลงไปนั่นก็คือการหักมุมนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้คือสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันดูแล้วแบบมันอึดอัด คือมันดูแล้วแบบมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้อะในจุดนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้พยายามจะปูไปสู่การหักมุมซะเท่าไหร่ด้วยตั้งแต่ตอนดูอะนะ แต่ว่ามันคือพอเดาได้อะว่ามันจะไปในทิศทางไหน พอมันเฉลยเกือบทุกปมแล้วอะคือพอมันเฉลยเกือบทุกปม ผมรู้สึกว่าความตื่นเต้นมัน drop ลงชัดเจนเลยครับ คือเรื่องเนี้ยมันจะให้อารมณ์คล้ายๆแบบ Ten Cloverfield Lane นะครับ Ten Cloverfield Lane ก็เล่าอยู่ในสถานที่เดียวก่อนที่จะหลุดออกมาภายนอก คือเรื่องนั้นน่ะมันเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างดีพอๆกับเรื่องนี้นะ แต่เรื่องนั้นผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่า เพราะว่ามันสามารถเนรมิตงานสร้างที่แบบอยู่ใน location เดียวแล้วเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ สามสี่ คนที่ ต้องการจะเอาตัวรอดในโลกที่เอเลี่ยนบุกโลกอะ ตัดกลับมาที่เรื่องนี้ เรื่องนี้สำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันคล้ายเรื่องนั้นนะ แต่ว่าปัญหาเลยคือตัวหนังอะ พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มเดาได้แล้ว แล้วตัวละครในเรื่องครับ ตัวละครในเรื่องคือผมรู้สึกว่าโดดเด่นอยู่แค่ตัวเดียวอะ สองตัวแล้วกัน ถ้าสมมตินับนกแก้วด้วยอะ โดยนางเอกอย่างตาโกต้าแฟนนิงก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานนะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เพิ่งโด่งดังมาจาก Barbarian ก็จอร์จีน่าแคมเบล คือผมรู้สึกว่าเฉยๆอะเรื่องนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าเธอยกระดับการแสดงของเธอ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกน่าจดจำแบบในเรื่อง Barbarian ได้นะครับ ก็มาที่ข้อเสียกันก่อนแล้วกัน ข้อเสียสำหรับผมเลยคือ อย่างที่บอกไปคือมันเหมือนกับช่วงท้ายๆมันเริ่มกร่อยแล้วอะ พอเรารู้ความจริงแล้วพอมันเล่า มันทำให้ไอเดียในเรื่องมันดูจืดไปเลยอะ เหมือนกับอ่ะเราเตรียมพร้อมจะเดินออกจากโรงแล้ว แต่ว่ามันตัดสินใจแบบยืดต่อครับ แล้วเอาจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมเลยคือ บางบทพูดมันเหมือนกับมันดูตลกอะ มันดูตลกแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะตลกอะ มันก็เลยทำให้ตัวหนังอะมันดูกระท่อนกระแท่น แล้วก็ไม่ค่อยเนี๊ยบสักเท่าไหร่นะครับ คือเรายังไม่ได้รู้สึกตามตัวละครมากนักอะ คือถ้าบทพูดมันดีกว่านี้ ผมรู้สึกว่าจะทำให้ตัวละครเนี้ยมันดูน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็บางช่วงเอาจริงๆคือ บางช่วงผมรู้สึกว่าก็ทำได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง พอมาถึงจุดหนึ่งในช่วงท้ายๆมันรู้สึกแบบหายไปเลยอะ บรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจมัน drop ลงชัดเจนครับ ทำให้เรารู้สึกแบบเสียดายนิดนึงว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ องค์สามเนี่ย คุณจะอินหรือว่าคุณจะไม่อินอยู่ตรงนั้นเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเปิดปมปมบางอย่างเนี่ย ที่ทำให้คนดูนั้นน่ะ บางคนก็จะเข้าถึงได้ หรือว่าไม่ชอบไปเลยก็มีครับ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของเรื่องนี้คือต้องยกให้งานภาพจริงๆ งานภาพก็เรื่องนี้มันมีฉากหลังอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ใช่ไหมครับ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ย คือมันจะเน้นไปที่ธรรมชาติ แล้วเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบมุมมองธรรมชาติที่ใส่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยลงตัวใช้ได้เลยนะ แล้วก็มี Production Design ที่สำหรับผมแล้ว ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบน่าจดจำทุกฉากอะ มันรู้สึกน่าจดจำก็แค่ตอนที่มันอยู่ในป่าครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าตัวหนังเนี่ย คือมันเล่าแบบ M. Night เลย ถ้าสมมติใครไม่ชอบหนังแนวนี้ที่บิวบรรยากาศเยอะๆ แล้วก็อาจจะมีแบบ jump scare แบบนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าในหนังเรื่องนี้คือมันอาจจะไม่ได้เป็นชยามาลานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า บรรยากาศอ่ะมันยังอยู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ ตัวดนตรีประกอบครับดนตรีประกอบในเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดนะ คือ sound design ของเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี แม้มันจะมีแบบ jump scare แบบประปราย แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้เสียงจนแบบให้เรารำคาญอะ ดนตรีประกอบก็เหมือนกับ กล่อมนอนบางช่วงก็มีอะแต่ว่าพอไปถึงแบบฉากลุ้นฉากดราม่าก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคครับ รู้สึกจะทำออกมาจากหนังสือด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นจุดที่ทำออกมาได้ดีนะ แต่ว่าก็เสียดายนิดนึงว่ามันไปไม่ค่อยสุด เท่าไหร่ครับ แล้วก็พอมัน execution ออกมาบางฉากมันอาจจะดูตลกไปบ้าง เพราะว่าเหมือนกับการกำกับครั้งแรกอะนะ คือ มันก็อาจจะมีแบบข้อผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจจะเกิดขึ้นบ้างครับ ผมเลยรู้สึกว่าพอมันมีบทพูดหรือว่า dialogue ที่แบบตลกตลกอ่ะ มันก็เลยรู้สึกแบบทำให้ตัวหนังมันค่อนข้างแกว่งไป แล้วถ้าสมมติให้เปรียบเทียบเรื่องนี้เป็นสมการก็ The Watchers ก็เท่ากับ ten Cloverfield Lane บวกด้วยปีศาจบวกด้วย The Witch แล้วกัน อ่ะ ผมยกตัวอย่างประมาณนี้ แต่มันมันดูง่ายกว่า The Witch เยอะนะ ก็สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังสยองขวัญที่ยอมรับว่าเออมันอาจจะไม่ได้perfect แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเลยคือมันบิวเรื่องให้เราไปสนใจกับ เรื่องราวในเรื่องไอ concept ในเรื่องได้ค่อนข้างดีเลยครับ แต่ว่าก็เสียดายนิดนึงว่าแบบตัวละครมันอาจจะไม่ได้น่าจดจำนอกจากนางเอกอะนะ แล้วก็มันก็เลยรู้สึกว่า ช่วง องก์สามของหนังอะมันดูกร่อยลงพอเรารู้แบบปริศนาพอมันเริ่มเฉลยแล้วอะก็เลยรู้สึกแบบเสียดายนิดนึงครับ ก็ The Watchers ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ